まだまだ私の力はこんなもんじゃないですよ。とっておきの大技いっちゃいます。やりました。 <laughs> ありがとう、ピナ。
โอเคค่ะทุกคน <laughs> ก็หายจากเกมนี้ไปนานนะคะ เพราะว่าเสริมเนื่องจากว่าตอนนี้ติด Fate Grand Order นะคะ หลังจากที่เจอ ในข่าวของ Fate Grand Order เนี่ยมันไปหมดเลยนะคะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาสุ่มกาชาให้ทุกคนดูในเกม Sword Art Online Unleash Blading ที่เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้อัดคลิป สืบเนื่องมาจากเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ตอนนั้นอะเราจะบอกว่าตอนนั้นเพชรตอนสุ่มให้โรเนียเนี่ยหมดพอดี ก็เลยไม่ได้ สุ่มเปิดให้โรเนียนะคะ จริงๆเปิดไป step หนึ่งละนอกรอบนะคะ แต่เกลือก็เลยโอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะ เราก็เลยเรามาลุยกันเลยที่เป็นครบรอบ 2.5 ปี part 2แทนนะคะ ก็ห่างหายจากการอัดคลิปไปนานนะคะ ก็ ลืมแนะนำชื่อช่องนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon นะคะฮุเล่ อุ๊ยปวดแขนพอดีเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไป ก็กาชารอบนี้นะคะ ก็จะเป็นกาชาครบรอบ 2.5 ปี part 2 ของตู้ SAOUB หรือ Sword Art Online Unleash Blading นะคะ ซึ่งรอบนี้คนนี้ได้ comeback กลับมาแล้วนะคะ ก็คือน้องซิลิก้า นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ น้องซิลิก้าก็ได้กลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเค คือเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Scout Detail กันดีไหมโอเค มาดูที่ Scout Detail เนี่ย ก็ไม่ได้สุ่มกาชาทุกคนนะ แล้วก็ลืมๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า step ในการสุ่มนะคะ step 1 กับ 2 เนี่ยลด 50% ส่วน step 3 เนี่ยการันตี 4 ดาวนะคะ ส่วน step 5 เนี่ยการันตี 4 ดาว แล้วก็ไอ rate ออกของตัวหน้าตู้ก็คือเพิ่มเป็น 50% นะคะ ส่วน step 8 เนี่ยก็จะ อ๋อ หลัง step 8หลัง step 8 ก็จะมีการเพิ่ม rate 1.5 นะสำหรับตัวใหม่ แล้วก็ใน step ที่ 7 เนี่ยมันก็จะการันตีหน้าตู้เลยนะคะ โอเค มา Pitiful Beast Tamer ซิลิก้าถ้าอ่านชื่อภาษาอังกฤษพอนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ โอเค มา อันนี้ skill detail เราจะแปลคร่าวๆแล้วกันเนอะก็คือ น้องเขาก็เป็นสายดาบสั้นเนอะเขาก็ตีดาบสั้นแบบ แรงเนอะปมอะไรนะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวโจมตีเป้าหมายเดี่ยว แล้วก็ ลดพวก น่าจะลด critical เนอะ ลด critical 20%สำหรับ1 turn หรือว่าต้องเพิ่มสิ เพิ่ม critical 20%สำหรับ1 turn แล้วก็ Incarnate Charge 20%นะคะ เพราะว่านี่คือไม่ได้ดูคำแปลนะคะ คือแปลเพียวๆนะคะ ถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของ Assault เนี่ยก็ อ๋อ อันแรกคือ Charge Assault คืออันกลางก็คือโจมตีดาบเดี่ยวโคตรรุนแรง แล้วก็จะมีการเพิ่ม 15%ก็คือเพิ่ม damage 15%เนอะทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์ ก็จะมี debuff ด้วยนะ ส่วน Enchant Mode อันนี้น่าจะเพิ่มตัว M อันนี้ อ๋อ เพิ่ม Critical Damage ทั้งหมด 10%สูงสุด 30%สำหรับสองเธอ แล้วก็เพิ่ม Decoration Field ธาตุมืดนะคะ 1 ส่วน Special Partner ก็คือ Elizabeth ค่ะ แต่ ถ้าเราแปลผิดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พอดีรู้สึกว่าเริ่มเบลอนะคะ แล้วก็รอบนี้เขาก็จะมี Pick Up ธาตุมืดด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ rate นะคะก็ 1.5 เนาะ ก็เอาจริงๆนะคะสำหรับตู้กาชารอบนี้เราบอกได้เลยว่าหลังๆตั้งแต่ไอดอลมาเนี่ย เรารู้สึกว่าเกลือมาตลอดเลย เพราะว่า ดวงมันก็จะกระไรอยู่นะ แต่ว่า SAO ก็เหมือนกันก็คือเกลือตั้งแต่หลังไอดอล FGO ก็คือ Fate Grand Order ก็เกลือเหมือนกัน คือช่วงนี้ทุกเกมคือเกลือหมดเลยทุกคน คือแบบไม่มีทางที่จะได้ตัวดีเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถือว่าเดือนนี้เราดวงสุดไปเนาะ ช่วงนี้เราดวงสุดไปดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะขอแก้เคล็ดด้วยการสุ่มกาชาของอันนี้ก่อนดีกว่า ให้ดวงมันออกก่อนนะคะ เหมือนรีดวงออกไปก่อน อารมณ์เหมือนรีดวงนะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าออกห้าเอ้ยถ้าออก4 ดาวนี่
お待たせ。かしこまり。バーストエレメント。
ขำเลยนะ ขำเลยนะ โอเค มา ทุกคนคะ step เดียวนะคะสำหรับซิลิก้า ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะไปหาเปิดโลเนียต่อนะคะ เปิดโลเนียในตู้นี้ด้วยนะคะ เผื่อคนจะรอสุ่มเนาะ ขอให้ได้เถอะ เตือนตั้งแต่ตู้ไอดอลแล้ว ขอให้ได้เถอะ ขอให้ได้ คือมันเกินตั้งแต่ตู้ไอดอลแล้วจริงๆทุกคน คือแบบมันเกลือมากเลยอะแบบ คือท้อมากอะตั้งแต่หลังชินอนไอดอลอะทุกคน คือแบบ มันเกลือจนเกินไปอ่ะแล้วสัญญาณไม่ดีเหรอทำไมมันโหลดนานจังอะ
โหลดนานนี้ไม่ใช่โหลดนานแบบ ดวงดีละโหลดนานแบบเน็ตไม่ดีค่ะทุกคนเนี่ยโหลดไม่ดีจริงๆด้วย นอนรอแล้วทุกคน นอนรอ เน็ตไม่ดี <laughs> ทำไมเน็ตไม่ดี อันนี้คือสุ่มห้องพี่สาวด้วยค่ะ แล้วห้องพี่สาวก็คือเน็ตไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เน็ตไม่ค่อยถึงค่ะ แล้วสภาพคือจะง่วงแล้วนะ เดี๋ยวเน็ตเป็นไร เน็ตเป็นไร เน็ตไม่ดีเฉย อย่างนี้ไม่ได้นะ เน็ตแบบลาก่อยนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ได้ดูต่อ
โอ้มาแล้วมาแล้วค่ะ
お待たせいたしました。何回をご利用でしょうか。
เน็ตแบบนานมากเลยอะ เน็ตแบบนานมากแต่ดูแววแล้วน่าจะไม่ได้4ดาวนะไป
かしこまりました。
คือแบบตั้งแต่หลังชินนอนไอดอล อะคือแบบเกลือตลอดเลยแล้วก็เพิ่งมาได้ตอนที่มันเป็นสามารถเลือกตัวละคร
System call。Generate Aerial Element。
limited ได้
First Element。
แล้วหลังจากนั้นก็คือเกลือยาวเลยไอ้ตู้แกน Fantastic อะไรนะ Fantastic ก็ไม่ได้ เนี่ยทุกคนดูดิคือแบบดวงมันเล่นกลน่ะ What? รอเนี่ยรอแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเพชรเพิ่มแล้วกันค่ะ เอาไว้แก้เข็ดดีกว่านะแบบว่าเผื่อเราจะดวงดีกับเขาเอ้ยนี่ไงได้เพชรพอดีเลยนี่ไง
ミッションクリアね。
เออได้เพชรวะเนี่ยส่งกาชาสบายเลย
報酬を確認しましょう。あんたにプレゼントです。
มาค่ะของโรเนียเราอาจจะไม่อธิบาย skill นะคะเพราะว่าการสุ่มโรเนียเป็นของแถมนะคะ ไป การสุ่มโรเนียคือของแถมค่ะไม่ต้องห่วงค่ะยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
お待たせいたしました。
ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
何階をご利用でしょうか。
คือปงแล้วอารมณ์คือปงแล้วนะคะ
かしこまりました。System call。
คือแบบ
Generate Aerial Element。
ถ้าได้ก็ดีถ้าได้โยเนียยิ่งดีเลยแต่แบบเกลือนะเกลือจริงด้วยนอนละ
First Element。
<laughs> นอนละ จะเป็นช่องเกลือแห่งปีแล้วเนี่ย กด skip ไปเลย เห็นสภาพโอ้โหไอดีหลักนะคะก็ ไม่ไหวจริงๆนะคะก็โอเค ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะคะสำหรับเกมนี้นะคะเพราะว่ายังไงช่วงนี้เราก็ดวงไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำใจแล้วก็รอต่อไปนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปของ SAOUB ครั้งหน้านะคะก็ขออภัยณที่นี้ด้วยที่ไม่ได้อัดให้ทุกคนนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นคือมันเกลือแบบสุดๆไปเลยก็เลยทำใจลำบากนะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <sighs>